ปาด Good morning everybody every people มื้อนี้พี่น้องตื่นขึ้นมาก็ได้กินข้าวเลย แม่หาน่ากินให้กินเพื่อนไม่นกเลย
แม่น้อง
แม่น้องจ้า
อ่า
เพื่อนเอาก็ดีแท้แม่ปวดออกจากโรงพยาบาลมาหาแม่เกี่ยวลูกกินดีไหมจ้าแม่น้องหามาให้แม่น้องกินตา
สวัสดีค่ะ
วันนี้ลวกผักแล้วก็
หิวแห้งอ่ะ
ส้มตำอันนี้อะไรป่นปลาบ่
ส่วนปลา
ปนปลา
ป่นปลาตำแจว
ปลาแดกบอง
ดอกกระเจียว
อันนี้ปลาแดกบองด้วยลูกซ้าย
ดอกกระเจียวโอ้โห
ดอกกระเจียวกระเจียวมาจาก
ตำบักฮวงต้มปลานิ่นบ่นี่แม่
ต้มปลานิ้น
ต้มปลานิ่น อันนี้ทอดยังนี่แม่
ทอดใส่กรอกหมู
ทอดจากกอกหมูเท่านั้น
ทอดใส่กรอกหมู
และบักม่วงอีกตะกร้าหนึ่ง
บักม่วงอีกตะกร้าหนึ่งนะคะ
มะม่วงมาแล้ว
แล้วก็ปลาหมึกปลาหมึกนะจ๊ะปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึกไข่จ้า
ปลาหมึก
โดยรวมวันนี้คืออาหารเหล่านี้กินไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เราก็จะลองกินดู
อืม
เพราะที่แรกที่จริงแล้วแบบคุณพ่อคุณแม่พาทานแต่สเต็กตลอดเวลาแต่วันนี้พอมาอยู่ขอนแก่นเราก็ต้องหาเรียนรู้
แม่หากินอาหารขอนแก่น
หาเรียนรู้กินอาหารอีสานพี่น้อง จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้กินดอกบ้านาปันใด ปลาดงปลาแดงเนี่ย
เอาท่านพูดกันอะไรแม่
ปลาแดกบนนุ่นวบ่
ปลาแดกซิมเบิง
แล้วตำเองนะเนี่ย
ตำเอง
อืม
อืม
รสนะ
ตำบักหุ่งใส่บักกอกกับตำเองเนี่ย
อืม
แซ่บบ่ลูกไส้
อร่อยมาก อืม
แม่ดิตักต้มปลา ใส่กรอกแซ่บบ่ใส่กรอก
อืม รส
แซ่บบ่ใส่กรอก
อันนี้รส อืม
แล้วก็ ตลาดนะ
ตำบุ้งแบบว่าตำฟิวว่าบ้านๆพี่น้องมีบักกอกด้วย
ตำบักหุ่งใส่บักกอก เอาลูกไส้
ขอบคุณครับ ต้มปลานิล
ต้มปลานิล
กูทักเต็มมันลุงเวียนเต็ม
แปดแปดลัง
โอ้ยบ่บ่มันปานไหน
นี่นะครับ
แต่หลัง
อืม
ของแม่นางอีกมือแล้ว สี่โมงแม่ พูดทักนะพูดทักอย่าไปเถอะ แซ่บมันจ้ะ อืม
แม่เสีย ไห่ซีมันนี่สดๆกินกับปลาแดกบองมันที่เข้ากันบักคักเลย ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวยุดหน้าเราเนี่ย
หรอ
อยู่หน้าแม่เนี่ย
เราปลูกเอง
อ๋อหรอ
เราเสียเป็นทุ่งกระเจียว
แม่นเต็มเลย
เราเสียแบบ
อืม
แกเรียกว่ามือไหนมีเวลาแบบไปเก็บไปเฮ็ดคอนเทนต์กัน
นี้เราเสีย ขอโทษนะจ้า เขาเข่าให้จ้า
<laughs> เดี๋ยว
เอาน้ำจ้า
โอ้ เอิญมากินข้าวว่าให้กินข้าวค่ะ เอฟ ซี เอา
ว่าไง
เอานี่จ้ะนี่นี่
ต้มปลาเลิศมาก
เป็นจังได
อืม
ได้
เลิศมาก
ปลาแดกบองแสบบ่ลูกจ้า
อร่อยมาก
ไม่กินแม่นะ แม่นติดถือกล่องอยู่
นัวมาก สะใจมากเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้กินบอกผมอ๋อ ต่างไง
แต่บอกฮุงมันออกไทยมอมือขึ้นแม่เบื้องแล้ว
มันหวานเลยล่ะ
แม่เบื้องแล้วมันนี่เป็นรสชาติออกไทย
นี่ใส่
ดูดูสีสันไงมันมันโมเมน
อยู่แถวโคราชไกลๆหมดละ
มันมันเป็นรสชาติแบบเล่าๆนะ
กะเล่าอยู่ตรังกะต่ำเล่าเลยน้องคือเนาะ
แม่น ตำลาว
แต่มึงพุ่งมา ต่ำเล่าอย่างก็เป็นอย่างนั้น คือหวาน
แม่นกต้องกินดอก
แบบกินไปเลยกลับบ้านเลย
ที่มันอ่อนๆ
อืม
หูแซ่บแซ่บ
มาเด้อกินข้าว
แม่พี่แกมลงเออพี่แกมเมื่อกี้เขาให้ไหม
อันแม่แม่น้องอัน
เออพี่แกม
ไม่ให้กินกินข้าวไปแล้ว
เอานี่แกมาแม่ลูก
นี่ใส่
นั่นแหม่
มาแม่
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าให้เอิญซี่แกมากินเขาวนะ ไอ้ลูกใต้วันที่ยี่สิบสี่ตกลงเฮา